ในการส่งเสริมนะครับ สำหรับโรงฆ่าสัตว์เนี่ยตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสิน แล้วก็นโยบายของกระทรวงเกษตรนะครับ ท่านธรรมนัส มีนโยบายที่จะหาตลาด นะครับ ตลาดนำตามนโยบายของกระทรวง เราต้องหาตลาดนำให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่สองส่วน ตลาดภายในประเทศกับตลาดการส่งออก ตลาดภายในประเทศเนี่ย เราก็จะเชื่อมโยงตลาดให้ ในวันนี้เราก็เชื่อมโยงตลาดก็คือนำแมคโคร ซึ่งเขามีสาขาอยู่ทั่วประเทศนะครับ มาเชื่อมโยงตลาด ให้เขารับเนื้อที่นี่ไป แล้วก็ตลาดในการส่งออกเนี่ยเราเตรียมความพร้อมสำหรับทางโรงงานอย่างเช่น ให้การรับรองตามข้อกำหนดของต่างประเทศ อย่างเช่น GMP HACCP แล้วก็ สนับสนุนเรื่องการรับรองเรื่องฮาลาลด้วย นะครับ พวกเหล่านี้เป็น requirement นะครับพื้นฐานในการที่จะส่งออกต่างประเทศ พอเราทำ requirement ให้พร้อมแล้วนะครับ step ต่อไปเนี่ยเราก็กรมปศุสัตว์เราก็จะยื่นขอแอปพลิเคชันให้ แล้วก็เชิญ auditor จากต่างประเทศมาตรวจ นะครับ เราก็จะส่งออก แล้วหลังจากที่เราขยับตรงนี้ได้แล้วเนี่ย โรงฆ่าที่นี่นะครับโรงฆ่าที่ชุมพรอ่ะ DNZ ตรงเนี้ยฆ่าได้ 200 ตัวขึ้นนะครับ อย่างน้อย 200 ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นแหล่งที่ดีที่ เกษตรกรเนี่ย จะนำโคเข้ามาฆ่าที่นี่เป็นการระบายเพื่อ ทำเป็นเนื้อส่งออกต่างประเทศ ส่งภัตตาคารภายใน ก็จะเป็นช่องทางออกที่ทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหาเรื่องโคเนื้อตกต่ำนะครับ ประชาชนของเราเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ที่ได้ทานที่เนื้อสดเนื้อที่มีคุณภาพนะครับ ปราศจากสารเร่งเนื้อแดงนะครับ ต้องทำความเข้าใจว่า เนื้อภายในประเทศของเราณปัจจุบันเนี้ยเนื้อภายในเนี่ยของเรามีคุณภาพ เท่าเทียมกับต่างประเทศแล้ว เรามีโรงฆ่าที่ทันสมัย นะฮะฆ่าได้สะอาด แล้วก็มีการตรวจสอบตั้งแต่ต้นน้ำก็คือที่ฟาร์ม กลางน้ำปลายน้ำกลางน้ำลงเรื่องโรงฆ่า แล้วก็สถานที่จำหน่าย มาในวันนี้ กรมปศุสัตว์เองเนี่ยก็จะให้ความสนับสนุนทุกด้านนะฮะตั้งแต่เรื่องหาวัวมา supply ที่นี่ให้เพียงพอนะครับ แล้วก็เรื่องให้สนับสนุนเรื่องโรงฆ่าสัตว์ด้วยนะครับ ก็เรื่องการส่งออกนะครับ เรื่องเขตปลอดโรคเนี่ยที่เราเดินอยู่ตอนนี้เป็นเขตปลอดโรคทางตะวันออกนะฮะทางเขต2ซึ่งทาง องค์กรโรคระบาดสัตว์ระหว่างประเทศเนี่ย แล้วองค์กรโรคระบาดสัตว์โลกWOA WOAH นะครับแล้วก็ได้ เรียกว่าได้รับรอง เรื่อง control program การควบคุมโรคของกรมปศุสัตว์แล้ว step ต่อไปเนี่ย เราต้องทำพื้นที่ให้ไม่เกิดโรค นะครับแล้วเราก็จะ ทำการสุ่มตัวอย่างเก็บเลือดมาตรวจ แล้วก็เชิญต่างประเทศเข้ามาตรวจ นะครับอีกทีหนึ่ง ซึ่งขั้นตอนในการเชิญเนี่ยก็ไม่ได้ยากแต่เราทำพื้นที่ให้พร้อมก่อน นะฮะอย่างเช่นเดียวกันก็คือพื้นที่ทางภาคใต้นะฮะเขต8เขต9เนี่ยเราก็ทำด้วยทำคู่ขนานกันไป นะครับก็เรื่องการเชิญมาตรวจไม่ได้ยากแต่เราทำพื้นที่ให้ปลอดโรคจริงๆก่อนนะครับแล้วเราก็เชิญมา ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่รอนะฮะเราก็จะไม่ใช้ ข้อกำหนดว่าต้องปลอดโรคก่อนเนี่ยเป็นข้อจำกัด ในการขับเคลื่อนเพราะเราต้องทำไปให้พร้อมกัน นะฮะเพราะว่าการขอเรื่องเขตปลอดโรค เราก็ขอด้วยฉีดวัคซีน นะฮะด้วยเงื่อนไขการฉีดวัคซีนอยู่แล้วปัจจุบันนี้เราก็ทำอยู่